สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมนะครับในเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนนะถ้าชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วอยู่ละแวก มีนบุรีนะครับหนองจอกนะครับละแวกใกล้เคียงตรงนี้นะสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเปิดทำการนะครับ ก็ตอนนี้นะรถมีหลายหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจหารถกระบะมือสองนะครับหรือรถเก๋งรถ ครอบครัวนะครับก็เราก็มีให้ลูกค้าเลือกกัน นะครับวันนี้ก็ได้ โอกาสมาอยู่ด้านหน้านะครับก็ มาหยิบยื่นนะครับรถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนอนดูอยู่บ้านเฉยๆก็เปิดดูได้นะครับ ใครสนใจนะครับรถกระบะนะครับมากหน้าหลายตาเลยต้องบอกตอนนี้มีเข้ามาแบบเยอะมากนะครับ พร้อมให้ลูกค้านำไปใช้ได้เลยนะครับใครสนใจออกรถก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกับผมเนสเพชรยนต์เลย นะครับบริษัทเราก็อยู่มีนบุรีนะครับตลาดมีนบุรีนะครับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับอยู่ละแวกนี้เลย นะครับอยู่ในซอยเสรีไทยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมขอขยับภาพแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากคันแรกขวามือสุดนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับเกียร์แมนนวล นะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมอ่ะเขาไปทำ เขาไปเปลี่ยนไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนกันชนเป็นกันชนหน้าหล่อนะครับคันนี้ราคา ห้าแสน กว่าบาทเอง นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ Toyota Revo สี่ประตู Prerunner นะครับเกียร์แมนนวล นะครับมี cruise control นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นปี สิบห้า ที่น่าใช้นะครับตัวนี้นะครับเป็นสีดำสวยๆเลยนะครับราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับดูรถได้เลยนะครับนี่สวยเนียนตานะครับติดฟิล์มเป็นฟิล์มแบบว่า อ่ามันจะตัดแสงอ่ะฟิล์มอันนี้นะครับถ้าอยู่ข้างในแล้วมองออกมาจะสบายตามาก นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับย้ำเลยนะครับเป็นปี สองพันสิบห้า ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับคันนี้เป็นสี่ประตู Prerunner เกียร์แมนนวลนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับตัวนี้จะได้จอเป็น Navigator มาด้วย นะครับเจ้าของเดิมเขาก็ไปติดเพิ่มจอตัวนี้หลายหมื่นอยู่นั่นเนี่ย นะครับ แอร์เป็น manual นะครับรูปทรงจะคล้ายๆตัว สองจุดสี่ จี แต่คันนี้เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ เป็น สองจุดสี่ อี เจ้าของเดิมเขาก็ รักที่จะใช้รถแบบว่าให้มันสะดวกสบายนะก็ ไปเปลี่ยนมีหน้าจอที่มีเนนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับแล้วก็กันชนหน้านะครับเป็นหน้าหล่อแบบนี้นะครับห้าเจ็ดเก้านะคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ คันถัดมานะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็น Isuzu D-Max สี่ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ สวยๆเลยนะใครที่สนใจคันนี้ก็ลองยกหูโทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวราคาน่าจะยังไม่เปิดเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึง นะครับเป็น สี่ ประตู นะครับ Highlander ของค่าย Isuzu คันนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวราคาผมพิมพ์แจ้งไปใต้ล่างนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับใครที่หาตัว สี่ ประตูอยู่นะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆ เป็นขาวมุก นะครับ เป็นตัว Highlander ขาวมุกนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime มีตัดหมอก แล้วก็มีครอบ คิ้วโครเมียมตรงไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ดูเนื้อสีนะครับ เงาแวบนะครับ ไฟหน้าก็โคมใสๆไม่มีแตกเลยนะครับ กันชนแนบสนิท นะครับ ดูเงาเส้นแสงของสีนะ จากจากแก้มไปถึงประตูด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่ารถเดิมจริงๆคันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างหลังหน่อยนะครับ แม็กไลเนอร์นี้ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมนะครับ ของอีซูป้ายแดงเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ เงาเงาใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ชุดกันชนอยู่ครบนะครับ มือเปิดโครเมียม นะครับ เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนี่นะครับ เดี๋ยวผมดูใต้ล่างก่อน อ่า นะครับ รถคันนี้ไม่มีจอดแช่นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบแดง นะครับ รถบ้านแท้ๆ รถวิ่งปกติเลยคันนี้นะครับ อ่า ข้างในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สะอาดสะอาดนะครับ เนียนตาเลยตัวนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลย คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อย เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เป็น Isuzu Highlander นะปี สองพันสิบเจ็ด นี่รถสวยๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ จริงๆมีคนถามหาเยอะนะครับ ตัว Isuzu D-Max ที่เป็น Highlander นะครับ หน้าจอวิทยุตัวนี้ก็เป็นหน้าจอเดิมติดรถนะครับ จากโรงงานสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี ดี ได้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาลงไปใต้คลิปนะครับ ถ้าราคาประเมินเบื้องต้นจากที่ดูน่าจะอยู่ประมาณ อ่า ห้ากลางๆนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับ เป็น Highlander ตัวสูงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับ พอดีสายเข้านะครับ คันนี้ผมรู้ราคาแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ manual หก speed นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์อยู่แสนต้นนะครับ คันนี้ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นไม่ใช่เป็นตัวที่มี Carryboy นะ ไอตัวที่มี Carryboy ยังอยู่นะครับสำหรับ อีซูซุนะครับฝากไว้นะครับคันนี้ราคาห้าเจ็ดเก้านะครับผมเป็นเกียร์ manual เลขไมล์แสนต้นนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนตัวนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาชมคันถัดมานะครับโอ้คันนี้ก็ คือทรงดีนะครับรถสวยนะครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับ สองจุดห้า นะครับเป็นตัว เอ็น พี สามร้อยนะครับคันนี้นะเป็นสี่ประตูนะครับของค่ายนิสสันเลยนะครับคันนี้ก็จะได้ไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับหรือว่าเป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับกับชุดกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับ เขามีการตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับมีนี่มีคิ้วล้อนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กนะครับลายหยดน้ำนะครับพร้อมยางแบบออฟโรดของ อ่า Maxxis Bravo นะครับสวยมากนะครับคันนี้ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสวยมากนะครับภายในเป็นสีเบจ นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี นะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี ธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว Black Edition ไม่ใช่ Caliber นะ เป็นตัว สองจุดห้า อี ธรรมดานะครับแต่มีการแบบตกแต่งนะครับให้อารมณ์แบบหล่อดุดันนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับข้างในเป็นสีเบจนะครับนี่ ข้างในเป็นสีเบจสะอาดสะอาดเลยนะครับเราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับดูได้เลยนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับรถกลิ่นหอมๆเลยนะครับใครอยากได้รถดีรถสวยนะครับมาซื้อกับบริษัทเพชรยนต์นะครับการันตีคุณภาพแน่นอนนะครับลูกค้าเรามีทั่วประเทศเลย นะครับแต่อันนี้ก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอ้โหตอบโจทย์การใช้งาน นะครับกระจกก็เป็น นิสสัน นะครับนิสสันแท้ๆเลย ต้องบอกว่ารถทุกคันนะเราตรวจประวัติมาหมดแล้วนะครับนี่ดูข้างใน นะครับกระจกไฟฟ้านะครับสี่บานออโต้บานคนขับ นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเกียร์หกสปีด นะครับ แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับรถเรานะครับสมบูรณ์ทุกจุด นะครับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหน้าจอตัวนี้ก็เป็น หน้าจอติดรถเลยนะครับใช้งานง่ายด้านล่างมี power outlet นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หกสปีด นะครับ ต้องบอกว่าสะอาดจริงๆนะครับเบาะภายนงภายในของคันนี้นะ ยังไงก็ใครสนใจนะครับตัวนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะต้องบอกว่าผ่อน เก้าพัน นะครับราคา สี่ห้าเก้า นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นสีขาว นะครับสี่ห้าเก้านะครับห้าเจ็ดเก้านะครับคันนู้นก็ห้าเจ็ดเก้าเหมือนกัน นะครับแต่รถต่างปีกันนะครับท่านผู้ชมสนใจคันไหนก็ลองแคปหน้าจอส่งมาได้นะครับ คันนี้ก็หลุดจองมานะครับสวยๆเลยนะครับเป็น Isuzu D-Max V-Cross นะครับเครื่อง สามพัน นะครับเกียร์ออโต้ นะครับคันนี้ก็ ต้องบอกว่าโอ้โห สุดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็น V-Cross นะครับตัวพิเศษ นะครับเป็นสีขาวมุกตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนหน้าเป็นตัวปัจจุบันนะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นสี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel นะสี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel นะครับคันนี้ V-Cross นะครับใครหาอยู่นะผมบอกว่าเลยผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นที่ต้องการ ของตลาดเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้เรานำมาจอดโชว์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ รอเจ้าของอยู่นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ไม่มีที่ติ ผมบอกเลยสวยมากนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหน้ารถติดติดรถมาด้วยเป็นกล้องเดิมนะครับ กระจกหูกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับกระจังนะครับ แล้วก็ตัว แม็ก V-Cross จะเป็นแบบนี้นะครับ จะลายคล้ายๆ แม็ก Stealth อ่ะ ตัวที่เป็น Isuzu Stealth นะครับ มันจะเป็นปัดหน้าเงา แต่แม็กตัวนี้มันไม่ได้เป็นสีดำ มันเป็นสีเทานะครับ มันจะสีเดียวกับคิ้วล้อเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิท สีเดิมทั้งคันนะครับ โลโก้ V-Cross อยู่ครบ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีให้หมดนะครับ กระจกก็เป็น Isuzu นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน Auto โฟร์ Wheel นะครับ ใครหาอยู่นะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ราคา เจ็ดแปดเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ราคา เจ็ดแปดเก้า เท่านั้นนะครับ รถ Isuzu นี่ต้องบอกว่ายอดจัดล้นนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถแบบออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ เงินเหลือยังได้เลยนะ สวยจริงๆนะครับ ระบบควบคุมต่างๆที่เป็นระบบไฟฟ้าของเขาก็มีให้ครบนะครับ ปรับพับกระจกมองข้างนะครับ auto start traction control ลงทางลาดชันอะไรมีให้หมดนะครับ นี่พวงมาลัยก็เป็น full multifunction นะ full multifunction ก็คือมีสองฝั่ง ถ้าฝั่งเดียวจะเป็นวิทยุ ฝั่งนี้จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ สวยมากนะครับ ตัวเบาะของเจ้า V-Cross ก็จะมีลวดลายนะครับ เดี๋ยวขยายภาพให้ชม นี่จะมีลวดลายนะครับ สลักคำว่า V-Cross เลยนะครับ ทำไม่ได้นะ ตัวนี้มันเป็นเบาะมาจากป้ายแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar สวยมากนะครับ คันนี้นะ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ มี Navigator นะครับ มีระบบนำทางให้นะครับ เป็นจอทัชสกรีน สามารถใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ ต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับ นี่ดูเลยเนียนๆนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแปดเก้า นะครับ สวยแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับตัวรถที่เป็น โฟร์ wheel แล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ไม่มีแบบรอยขนแมวอะไรเลยนะครับ ตรงเกียร์โฟร์เนี่ยเนียนนะครับ คันเกียร์นี่เนียนเลย ไม่มีรอยขนแมวปกติแบบจะมีรอยนู่นนี่นั่นนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดแล้ว เบาะคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ เบาะด้านหลังก็สวยๆเลย สีเดียวกับด้านหน้านะครับ เป็น two-tone นะครับ หลังคาเป็นสีดำนะครับ ตัว V-Cross นี้หลังคาเป็นสีดำนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีตัวคล้ายๆ sport bar เนาะ มีโลโก้ Isuzu อยู่นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ รถค่อนข้างหายากเลยนะครับ ไฟท้ายก็มีครอบไฟท้ายโครเมียมมาให้นะครับ เพิ่งหลุดจองมาได้สัก สองสาม วันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า ออปชั่นทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยนะครับ ในตัว Isuzu D-Max V-Cross คันนี้นะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ แน่นอนว่า warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ คันถัดมานะครับ คันนี้เดี๋ยวจะลดไซส์ลงมาจาก สี่ ประตูเป็นแคป นะครับ คันนี้เป็นแคปนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ สองหมื่น นะครับ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่น ราคาอยู่แค่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เบิกศูนย์ป้ายแดงก็ เจ็ดแสน นะครับ ตัว Highlander นะครับ เพราะว่าผมก็มองมองอยู่นะครับ <laughs> จะซื้อจะออกรถให้แม่นะพอดีแม่ค้าขายเนาะ ก็เลยดูแต่ว่าดูเป็นตัวเตี้ยไว้ก็เลยดูเทียบราคากัน นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นสีเทาดำนะครับ เป็นสีที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ เป็นตัว Highlander แคปเปิดได้ นะครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เลขไมล์ สองหมื่น กิโลนะครับ เป็นตัว Highlander เลยสวยๆนะครับ ไฟหน้าของเขานี่จะบอกว่าเต็มระบบ นะครับ เป็นตัว แอล ดี เอ ก็คือเป็นตัวรองท็อปนะครับ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว Z นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอะไรของเขานะ ไฟเลี้ยวอยู่ดวงบนนะ ตัดหมอกอยู่ดวงล่างนะครับ ท่านผู้ชมดูสีนะครับ แล้วดูโคมไฟหน้านะ ใหม่ไหม เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ แล้วดูชุดกันชน ต้องบอกว่ารถออกห้างเลยคันเนี้ยนะครับ เลขไมล์ เอ่อ เออขออภัยนะครับ ขออภัย คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคา หกหนึ่งศูนย์ นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น ขออภัยนะครับ เลขไมล์ หกหมื่น นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะครับ เป็นตัว Highlander Cab นะครับ ล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ Dueler นะครับ กาบบันไดด้านข้างมีให้พร้อมนะครับ โลโก้เป็นแบบใหม่นะครับ โลโก้เป็นแบบ Minor Change นะครับ เป็นแบบใหม่ ดูสีนะครับ โอ้โห สวยจริง นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า นะครับ แล้วก็มีกันสาดเป็นสีดำด้าน กันสาดเป็นสีดำด้านมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะ ชื่อเขานะ แล้วก็ Max Liner ก็เป็น ของอ่าโคโยฮะนะครับ จะสังเกตตรงเนี้ยมีเขียนว่าคล้ายๆเขียนว่าโค้กนะครับ มันเป็นอิวสุที่ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับอย่างอิวสุโคโยฮะเพราะว่ามีรถเยอะ นะครับ คันนี้ก็ถ้าแจ้งตามตรงก็คือ หนึ่ง เอามา turn กับ สอง ผ่อนไม่ไหว นะครับ แล้วบริษัทก็ไปประมูลมาอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ ก็เป็นรถมือสองที่เรียกได้ว่าสภาพเกรด A ป้ายแดงเลย คันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Highlander มันจำเป็นต้องมี นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบของตรงรุ่น Highlander เลยสวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับว่า หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เป็นยังไง นะครับ ภายในก็จะได้ออปชันมาค่อนข้างเยอะนะครับ แผงประตูมันก็จะไม่ได้เป็นดำเฉยๆแล้ว มันจะมีดำตัดเทา นะครับ ตัดเทาแบบเทาเมทัลลิก แล้วก็มาเป็นสีบรอนซ์ กระจกไฟฟ้า คู่เซ็นทรัลล็อก นะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแค่ multifunction ฝั่งเดียวนะครับ multifunction แค่ฝั่งซ้าย นะครับ เพราะมันรถมันไม่ได้มีระบบ cruise control อะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้หน้าจอมาด้วย นะครับ หน้าจอก็ตัวนี้ก็เป็นแบบ touch screen ได้ปุ่มกดได้นะครับ สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยหน้าจอนะครับ รถไมล์น้อยๆนะครับ รถสวยๆนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ หัวเกียร์ก็แบบใหม่ๆเลยนี่ ใหม่ๆเลย ไม่มีถลอกนะครับ เบรกบงเบรกมือนะครับ ไม่มีถลอกตัวเบาะก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ต นะครับ จะเห็นได้ว่าบังแดดยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ คันนี้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาท นะครับ เอาเดี๋ยวให้ชมกันพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เดินลากไปทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาถึงคันสุดท้ายนะครับ ที่จะนำเสนอให้ชมในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ ผมอยากขายมากเลยนะ เพราะว่ามันหล่อมากนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รู้สึกว่าไมล์คันนี้น่าจะ สี่หมื่น มั้งครับ ไมล์ สี่หมื่น เป็นเกียร์ manual นะครับ หก speed นะครับ รถปี สิบเก้า หน้าหล่อๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แท้ๆนะครับ เป็นตัว Prerunner Smart Cab นะครับ ก็ มีการเพิ่มเติมออปชันมาก็คือมี roll bar นะครับ แล้วก็ล้อแม็ก นะครับ ต้องบอกว่าหล่อดุดันจริงๆนะ และสีนี่สวยมากคันนี้ นะครับ ราคาอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ห้าเก้าห้า นะครับ ดูล้อแม็ก ดูยาง นะครับ เป็น Monster Radiant นะครับ แม็กนี่ดูดุเลยนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทนะครับ ไฟหน้าดวงหลักโปรเจคเตอร์นะครับ กับบันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าครอบโครเมียมนะครับ มีกันสาดเรียบร้อยนะครับ มือเปิดคนขับก็เป็นโครเมียม นะครับ ตัวรถต้องบอกว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ที่เราขึ้นไว้ให้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รถคันนี้เป็นรถใช้งานเลยนะครับ มี roll bar ให้เรียบร้อยนะ โหแบบใครที่เป็นนักตกปลาดีกว่า ผมแจ้งอย่างนี้นะ ใครที่เป็นนักตกปลาน่าใช้คันนี้ นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus ปี สิบเก้า นะครับ หล่อๆจัดเต็มนะครับ มีปลายท่อไดไปด้วย นะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ออกจากบริษัทไปนิด ขับฟรีไปก่อนนะครับ เติมน้ำมันอย่างเดียว นะครับ มีกระจก ไม่ใช่มีกระจกสิ มีกล้องด้วยนะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยตัวนี้ นะครับ มือเปิดโครเมียมไร้ริ้วรอยนะครับ โลโก้ Hilux ตัว E นะครับ เป็นรุ่น E Plus นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น E Plus E Plus มันจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ถ้าเป็น E ธรรมดาจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ นี่ข้างในก็ต้องบอกว่าเป็นสีดำนะครับ เรียบหรูดูแพง นะครับนี่อ๋อเลขไมล์นี่ไง เลขไมล์หกหมื่นห้า เอาดับไปแล้ว เลขไมล์หกหมื่นห้า นี่นะเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับพวงมาลัยก็เป็นหนัง สาม ก้านแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็multifunction ฝั่งซ้าย เป็น Entertainment อย่างเดียวนะครับ หน้าจอก็เป็น touch screen นะครับ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้แต่ตัวนี้ไม่มีเนนะ ไม่มีเนนะ เป็นตัวธรรมดานะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับ มี power outlet ยู เอส บี ให้ด้านล่างเกียร์ manual หก speed นะครับ หัวเกียร์สวยๆนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ มาพร้อมโหมดการขับขี่ สอง โหมด Eco และ Power นะครับ เบาะภายในก็เป็นหนังสีดำนะครับ คันนี้ราคาน่าจะ ห้าเก้าห้า เนี่ยแหละครับ สวยมากนะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ ของค่าย Toyota นะครับ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ สนใจคันไหนนะ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ วันนี้ให้ดูแถวหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพาเดินอีกรอบหนึ่งด้านหลังนะครับ เพราะว่าด้านหลังรถมันจะเป็นหน้าเดียวครับอ่ามันจะเป็นรีโวนะครับ แล้วก็มีไททันเนาะ แต่วันนี้ต้องบอกว่าหล่อทุกคันนะ คันนี้ก็สุด คันนี้ก็ถูก คันนั้นก็สุดนะครับ คันนั้นก็ถูกนะครับ ต้องบอกเลยว่า ครบคันจัดเต็มนะครับคันนี้ ก็สนใจคันไหนนะครับ ลองแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็โทรเบอร์เข้ามานะครับ หรือโทรมาแล้วแจ้งเลขทะเบียนก็ได้ เดี๋ยวผม add ไลน์ไปนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถมือสองนะครับ คุณภาพดีรถสวยนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ